ก็ยังจัดว่าสดชื่นอยู่นะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับตัวมั่นใจในชมรมอย่างแมนยูนะครับรวมถึงได้อัลเมเรียด้วยจากลาลิกาสเปน2นะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเพื่อนๆในชมรมก็สดชื่นไปนะครับสำหรับเพื่อนไหนครับสนใจเข้าร่วมชมรมครับ สนใจเข้ามาจอยเข้ามารับแนวทางตัวมั่นใจนะครับก็ตามที่ปักหมุดไปได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเข้ามาแล้วครับรับเสื้อกีฬาสวยๆไปใส่เท่ๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับ3ตัวทุกลีกครับคัดมาให้เหมือนเดิมครับ3ตัวน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับก็ไปดูที่ศึกแรกครับศึกเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านมอนซ่าครับพบกับฟิออเรนติน่านะฮะวันนี้ครับพูดถึงด้านทีมเยือนนะครับอย่างฟิออเรน่าฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่ายกระดับทีมขึ้นมาได้ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ลงตัวเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับต่างจากด้านทีมเจ้าบ้านนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 20 ของตารางเลยนะครับก็มาตรฐานเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับมาในฐานะทีมเยือนครับสำหรับฟิออเรนติน่าครับแล้วก็จะมาในฐานะทีม ชนะเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ไม่น่าทำให้แฟนๆผิดหวังนะสำหรับฟิออนะครับคู่ที่2ครับไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับ เรอัลโซซิดัดครับวันนี้จะพบกับด้านเบียร์เรอัลครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านเนี่ยอันดับที่8นะส่วนด้านทีมเยือนเนี่ยอันดับที่6นะครับแต่โมเมนตัมอยู่ที่ด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลโซซิดัดครับหลายๆสื่อครับมองว่าวันนี้ครับเรอัลโซซิดัดเล่นในบ้านนะครับน่าจะจัดการทางด้านเบียร์เรอัลได้แบบสบายๆครับเพราะว่า ผลงานภาพรวมช่วงหลังมานะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างโซซิดัดนะครับที่ทำได้ดีกว่าและนิ่งกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยมาทางด้านเจ้าบ้านอย่างโซซิดัดด้วยนะครับสำหรับคู่ท้ายครับลาลิกาสเปน2ครับเอลเดนเซ่ครับนี่จะพบกับด้านเอบาครับคู่นี้ก็เช่นเดียวกันครับท้ายตารางกับกลางตารางครับเอบาเนี่ยนะครับดูดีกว่าแทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นด้านฟอร์ม หรือว่าสถิติเกมเย่าเกมเยือนนะครับค่อนข้างที่จะดูนิ่งแล้วก็ดูมีอะไรมากกว่านั้นเจ้าบ้านนะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับมาใน ฐานะทีมเยือนเช่นเดียวกันนะครับไม่น่าจะทำให้ผิดหวังนะ1ประตูน่าจะเป็นอย่างต่ำนะปิดประตูแพ้ไปเลยนะสำหรับเอบาครับเหนียวแน่นอยู่แล้วนะสไตล์การเล่นของเขาครับวันนี้3ตัวทุกลีกขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ